สู้โควิด-19 ดูแลสุขภาพอนามัยป้องกัน 1. หน้ากากอนามัย 2. ล้างมือให้สะอาดด้วยแอลกอฮอล์เพื่อสุขภาพอนามัยสำหรับมือ 3. เว้นระยะห่าง 2 เมตร กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขโทร 1422 สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน นะครับประจำเดือนพฤษภาคมของชาวลัคนาราศี พฤษภ นะสวัสดีนะครับแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนในประเทศไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศ นะครับอันยองอาเซโยนะ หนีห่าวสลามมาเลกุม Good morning <laughs> สวัสดีแฟนคลับต่างประเทศด้วย นะครับก็ขอให้คุณมีความสุข ปลอดภัย นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นะเพราะฉะนั้นจากสถานการณ์นะครับคุณจะต้องตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา ตื่นรู้มีสตินะว่าอันนั้นคือเชื้อโรคก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับมัน นะครับดูแลตัวเองโดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับล้างมือให้สะอาด ด้วยแอลกอฮอล์นะอาจารย์ก็ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ติดต่อไว้ให้นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลย นะแล้วก็จะมีส่วนลดให้นะครับราคาก็จะถูกลงนะคุณก็บอกเขาว่ามาจากช่องหมอฤทธิ์ผ่าดาว นะครับคุณจะได้ราคาที่ถูก นะก็จะมีส่วนลดอะไรให้ก็ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ โอเคชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะต้อง เตือนนะครับนะเตือนทุกคลิปทุกราศี นะเพราะฉะนั้นคนที่ดวงชะตาไม่ค่อยดีเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังให้มาก ก็คือ ในเดือนพฤษภาคมในวันที่1วันที่2 3 4พฤษภาคม นะครับถ้าใครติดตามคลิปดูดวงรายวันของอาจารย์นะอาจารย์ก็ได้บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นะครับเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะทับกับดาวมฤตยูเป๊ะพอดีเลยนะ ให้คุณระมัดระวังให้มากเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเหตุเพศภัยต่างๆเลือดตกยางออก นะครับในตามเกณฑ์ของหลักโหราศาสตร์เนี่ยอาทิตย์กับมฤตยูเนี่ยหมายถึงมักมีภัยรอบด้าน รอบด้านจะอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือมักจะถูกดูถูกดูหมิ่นจากคนชั้นต่ำนะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในการทำคุณบูชาโทษ ในช่วงระยะเวลานี้ และโดยความไม่ประมาทสำหรับใครซึ่งในด้านสุขภาพร่างกายเนี่ยมันมีโอกาสที่โรคเก่าจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโควิดนะ มันไม่จำเป็นอาจจะเป็นโรคอื่นๆซึ่งเป็นโรคประจำตัวของคุณก็ได้ให้ระมัดระวังไว้ด้วย นะครับในช่วงระยะเวลานี้นะถ้าผ่านพ้นวันที่4ไปแล้วโอเคนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย อาจารย์ก็มีพระคาถาดีๆมาบอกนะ ครอบจักรวาลนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีโชคลาภสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณ นะ ก็คือนะโมพุทธายะนะมะปะทะจัพพสานาชาลิติมะอาวุพุทโธพุทธังนะกันตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะอุทังอันโทนะโมพุทธายะ คุณจะสวดแบบนี้ทุกๆวันก็ได้ นะครับสวดทุกๆวันวันละ1จบก็ได้3จบ9จบก็ได้หรือสวดก่อนนอนก็ได้หรือเวลาคุณไป สถานที่ไหนก็แล้วแต่เจอลมพัดลมเพ คุณก็เอาพระคาถาบทนี้สวดแล้วเป่าใส่น้ำขันหนึ่ง นะครับเวลาคุณสวดเนี่ยคุณก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง เพียงเท่านี้ก็พอแล้วนะครับแล้วคุณก็เป่าลงไป โดยจิตใจที่สงบ นะยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถือว่า ดีในดวงชะตา นะครับ พระคาถาบทนี้ถือว่าดีมากนะ ปืนยิงไม่ออก นะเพราะว่าไม่ได้กระใส่กระสุนนะ <laughs> ชาวราศีพฤษภนะครับ ในเดือนนี้นะในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสในด้านโชคลาภ คุณจะได้รับ นะครับ แต่ให้ระมัดระวังคำพูด เพราะคุณจะมีปากเสียงเกิดขึ้นเรื่องอะไรเรื่องการเงิน นะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยในเรื่องรายได้ผลประโยชน์เนี่ยคุณต้องระมัดระวัง นะครับ หรือในด้านความรัก คุณจะต้องอดทน นะครับกับปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งเข้ามาในช่วงเวลานี้ นะครับ ในเรื่องต่างๆนะอิทธิพลจากดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีก็คือดาวพระอังคาร อังคารเนี่ยจะย้ายในวันที่1พฤษภาคม 2563 เวลา 8:03 น.อังคารเป็นอุจจาภิมุข อุจจาภิมุขหมายถึงการคิดอะไรได้ยาวไกลอ่ะคิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอ นะครับคิดไปไกลไงคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น อังคารเป็นอะไรเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองคู่คุณก็คิดได้ยาวไกลมีมันสมองมีสมองที่ดีคิดนู่นนี่นั่นนะ ในดวงชะตาประมาณนี้ ปัตตนิเนี่ยมาอยู่ในภพกรรมะเนี่ยมันก็ส่งผล นะครับเป็นทั้งองค์เกณฑ์และเป็นอุดมเกณฑ์ องค์เกณฑ์ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวจันทร์ภูเมนผ่องแผ้วอีกนสุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพญา นะครับ ชาวราศีพฤษภเนี่ยยังไงคุณก็ต้องได้เลื่อนขั้นหรือตำแหน่งที่ดี นะครับเขาบอกเลื่อนขั้นหรือตำแหน่งยังไงอะนะถึงแม้ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณเป็น ทำอาชีพยามรักษาความปลอดภัย เป็นโอกาสที่ดีคุณจะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้ายามไงชาวราศีพฤษภ นะครับรายได้คุณจะเริ่มดีขึ้น ในดวงชะตา นะและเป็นอุดมเกณฑ์ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขก่อพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกรรมมกูลอาหลีเขา นะครับคุณก็ต้องทำอะไรโดยความ ไม่ประมาทในการใช้จ่ายรู้จักประหยัด รายได้คุณก็จะมีเข้ามาอยู่แล้วไม่ต้องกังวลต่อสิ่งใด นะครับ ในดวงชะตาในเรื่องคู่ของคู่สัญญานะครับจะให้การช่วยเหลือสนับสนุน ในด้านการงานเป็นอย่างดี นะครับส่งผลให้เจ้าชะตามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดี นะและคู่ครองนะครับจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ในดวงชะตาของคุณ นะเพื่อนร่วมงานที่ดีให้การช่วยเหลือในเรื่องงาน นะครับและในด้านความเสียหายต่างๆนะคืองานของเจ้าชะตาจะไม่ใช่งานธรรมดา หรือไม่เหมือนกับผู้อื่น นะครับซึ่งคุณอาจจะมีงานลับๆไม่เปิดเผยปิดบังเงียบงำ นะครับหรือความเสียหายต่างๆหรืองานความเสียหายของผู้อื่นเนี่ยเป็นงานอาชีพของเจ้าชะตา ก็ได้ นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นั้นเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวศุกร์นั้นเนี่ยเป็นดาวอาลีเป็นดาวตนุและเป็นอาลี ในดวงชะตาย้ายในวันที่1ด้วยเช่นกัน นะครับ1พฤษภาคม63เวลา 21:54 น.ตำแหน่งเป็นจุลจักร เพราะฉะนั้นส่งผลให้ดวงคุณเนี่ยจะทำอะไรได้รวดเร็วเพราะเป็นจุลจักรไง มหาจักรก็เร็ว กินเร็วนอนเร็ว นะครับเรื่องบนเตียงก็เร็วประมาณนี้นะในดวงชะตาจุลจักรก็จะน้อยลงมาหน่อยหนึ่งนะครับศุกร์มาเกาะระหว่างดาวศุกร์มีกำลังเป็นของตัวเองและเป็นเทสตรีแห่งฤกษ์ทำให้ชาวราศีพฤษภ นะครับคุณมีเกณฑ์การติดต่อพบปะ นะครับนะมากหน้าหลายตาในทางโซเชียลก็ได้ รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างประมาณนี้ ศุกร์ย้ายเดินมนนะครับดาวเดินมนหมายถึงดาวที่โคจรไปสม่ำเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะครับบางทีก็ณจังงังมั่งนะณจังงังคือไม่เดิน นะครับไม่รู้จะเดินไปไหนก็มาอยู่ในภพกระดุมพระ เพราะฉะนั้นตัวของคุณนะครับมาอยู่ในภพการเงิน มาอยู่ในธนาคารก็ได้ มาอยู่ใน เงินกองเงินกองทองก็ได้ นะครับในดวงชะตาของคุณ ตนุกระดุมพระ เจ้าชะตาจะพยายามไขว่คว้า นะครับเพื่อให้มีรายได้เข้ามา มีเงินเข้ามานะเจ้าชะตาจะห่วงใยในการสร้างฐานะ ทรัพย์สินเงินทอง นะครับคิดแต่ในเรื่องเงินเงินทองทองในดวงชะตาของคุณ รวมถึงจะมีคนคอยขัดแย้งในเรื่องรายได้การเงินของเจ้าชะตาอยู่ตลอด นะครับเพราะอาริกระดุมพระ พอเงินมาเสร็จปุ๊บมีแล้วนะครับเจ้าหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะ เรียงเป็นตับเลย นะครับหักค่าตงหัก ค่าส่วนแบ่งหักค่า อะไรก็แล้วแต่น้ำร้อนน้ำชา นะเปอร์เซ็นต์ ค่าหัวคิว <laughs> ยังไงคุณก็ได้เงินอยู่แล้ว นะครับนะคุณก็ไปวางแผนในเรื่องการเงินของคุณให้ดีแล้วกัน ต่อมาก็คือดาวพุธ ดาวพุธนะครับจะเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นโจโรแห่งฤกษ์ โจโรหมายถึงต้องวางแผนไม่ใช่โจรบางคนบอกฉันต้องเป็นโจรไม่ใช่คือต้องวางแผนเตรียมการให้ดี นะครับต้องใช้สมองต้องมีมันสมองไม่ใช่โง่ๆนะสมองคุณต้องดีนะครับย้ายในวันที่5พฤษภาคม2563เวลา 11:03 น.ดาวพุธเนี่ยมาทับกุมลักษ์ ก่อน นะครับ กระดุมพระหมายถึงอะไร เงินถึงตัวครับ เขาเรียกว่าเงินถึงตัวไงเงินมาแล้ว นะเจ้าชะตาจะมีรายได้เข้ามาอยู่เป็นประจำ เขาเรียกว่าเงินคิดถึงคุณไง เงินคิดถึงคุณ วิ่งใส่คุณเลยไงประมาณนี้นะครับไม่ต้องอะไรมากมายในดวงชะตา รวมถึงบุตรบริวารจะอยู่ติดกับเจ้าชะตาเป็นพิเศษในช่วงนี้ไม่ไปไหน นะครับ หรือถ้าอีกอย่างหนึ่ง คนอายุน้อยกว่าเนี่ยนะจะคิดถึงคุณ นะครับบางทีวิ่งเข้าใส่คุณเลยนะ ชาวราศีพฤษภนะเพราะฉะนั้นคุณก็ดูแลตัวเองนิดนึง นะครับถ้าใครอายุประมาณนั้น40 50ยังสาวอ้อๆอยู่ว่าดูแลตัวเองนิดนึงนะในดวงชะตา หรือคุณจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามา หาคุณก็ได้ ในดวงชะตาของคุณก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับ เว้นแต่คนเกิดในวันเสาร์ คุณจะมีเรื่อง มีปัญหาต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ต่อมา <coughs> ดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้าย เนี่ยเป็นอุจจาภิมุขเป็นโจโรนะครับ ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 เวลา 19:03 น. 1 ทุ่ม 3 นาทีในดวงชะตา โอ้โห ต้องบอกงี้บ้านทับตัว ไม่ใช่บ้านถล่มนะไม่ใช่นะคนละอย่าง บ้านทับตัวครับบ้านมาแล้ว นะ เราญาติพี่น้องนะครับจะมีเกณฑ์การติดต่อพบปะกับเจ้าชะตาอยู่ตลอดดีมากเลยเฮ้ยเองเป็นไงบ้างวะสบายดีไหมติดโควิดไหม นะเป็นโรคซับจางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคุณมีโอกาสที่จะมีบ้านมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง ของชาวราศี พฤษภ นะครับยังไงก็ดีนะบ้านวิ่งชนหาคุณเลยนะครับ ต่อมาคือดาวพระพุธ ดวงคุณมีโอกาสได้เซ็นสัญญาเอกสารนิติกรรมสัญญาต่างๆนะครับอาจจะเป็นในช่วงหลังจาก 14 พฤษภาคมไปแล้ว เพราะว่าอาทิตย์ร่วมกับดาวพุธจะมีเกณฑ์เอกสารสัญญานิติกรรมนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป เป็นไปในทิศทางที่นี้ในทิศทางที่ดี ในช่วงนี้คุณจะใจอ่อนชอบช่วยเหลือคนชอบแก้ไขปัญหา ใจบุญสุนทาน นะครับบางทีคนมาขอความช่วยเหลือคุณคุณก็จะช่วย นะบางทีคุณไม่มีปัญญาจะช่วยทุกข์อยู่คุณก็ไปกระเสือกกระสนช่วยเขา เป็นงั้นไปนะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับ หรือใช้คติธรรมที่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคือดูตัวเราก่อน ว่าเราช่วยได้สักขนาดไหน นะครับเอาพอประมาณ นะเอาเท่าที่ช่วยได้ก็พอนะครับ ดาวพุธจะเดินมน นะในวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 เวลา 14:53 น.ดาวพุธเนี่ยกระดุมพระมาอยู่ในภพกระดุมพระเป็นเกษตรได้เงินอยู่นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะครับมาเจอกับดาวพระราหูเนี่ยคุณต้องระมัดระวัง ในเรื่องเอกสารสัญญา ต่างๆนะครับการตกลงต้องอ่านนิดนึง นั่นก่อนเซ็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ คุณก็จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะของชาวราศีพฤษภ นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้น บุตรธิดาจะมีส่วนช่วยสร้าง ฐานะ นะครับให้เจ้าชะตามีหลักทรัพย์ มีเงินมีทองเข้ามาที่ดี นะครับมีเงินดีมาก <laughs> รายได้ใหม่ๆก็ได้ของชาวราศีพฤษภ นะ ต่อมาคือพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 เพ็ญเวลา 17:59 น.อยู่ที่ราศีตุลเห็นไหม อุปสรรค ปัญหาต่างๆมันจะมีทางออกทางแก้ไขคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ของชาวราศีพฤษภ นะครับ สองอีกอย่างจะได้เห็นธาตุแท้ของคน ดีร้ายเนี่ยคุณจะได้รู้ไงนะครับในดวงชะตา ต่อมาพระจันทร์ ดับ นะพระจันทร์จะดับในวันที่ 23 พฤษภาคม 2563 เวลาเที่ยงคืน 39 นาทีดับที่ไหนตัวเองครับ <laughs> ดูระวังตัวเองนะในช่วงนั้น นะครับทำอะไรโดยความไม่ประมาทนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะช่วงกลางคืน นอนแล้วกันปิดฟืนปิดไฟอะไรให้เรียบร้อยล็อกบ้านให้ดี นะในดวงชะตาคุณเลขนำโชคเลขโชคลาภของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ นะครับก็จะมี 58 58 แล้วก็ 48 ในดวงชะตาของคุณ นะ โอเคนะครับในภาพรวมเนี่ยในดวงชะตาในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภในด้านเกียรติยศชื่อเสียงอย่างที่บอก ดีมาก จะมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านการงาน นะครับเกียรติยศชื่อเสียง การเงินความสำเร็จในชีวิต นะครับคุณจะต้องเป็นหัวหน้าคน ตามเกณฑ์ดวงชะตาในเดือนนี้คุณจะต้องเป็นหัวหน้าคน นะครับถ้าทำงานราชการเนี่ยจะดีมากจะได้เป็นใหญ่เป็นโต นะครับจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองนะเป็นลำดับ ในด้านความรักในเดือนนี้นะครับถ้าคุณแต่งงานเนี่ยแต่งงานได้เลย ในดวงชะตาของคุณ นะแต่ถ้าคุณยังไม่มีคนรัก ยังไม่มีคู่ นะครับคุณอาจจะต้องรออีกหน่อยนะ รออีกสักระยะหนึ่งในดวงชะตา นะครับแต่ถ้าใครมีคนรักคู่ครองแล้วนะครับถ้ามั่นใจแต่งได้เลย ไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะครับความรักของคุณเนี่ยก็จะรัก กันได้ยาวนานนะ รักกันจนแก่จนเฒ่า นะรักกันจนฟันไม่มี <laughs> เป็นโอกาสที่ดีนะของชาวราศีพฤษภ นะครับ โอเคนะอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตา ของชาวราศีพฤษภ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเชื้อโรคอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ใกล้ตัวเราหมด นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา นะเรารู้ว่าอันนั่นคืออะไร ดีไม่ดี นะก็อย่าไปยุ่งกับมัน นะครับสวมใส่หน้ากากอนามัย นะแล้วก็ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปคุณโทรไปสอบถามข้อมูลได้เลย จะมีส่วนลดพิเศษให้ นะครับมันจะมีเป็นชุดเป็นเซตเลยก็ได้ นะเป็นแบบ มีหน้ากากอนามัยให้ด้วยนะครับคุณก็ลองติดต่อสอบถามดูแล้วกัน นะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสำเร็จสมหวังในทุกประการ นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วย ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ